ครับผมสวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผมครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าจีก้านะครับจอดอยู่ข้างหลังของผมเป็นจีก้าเป็นรถลูกค้าสั่งจองแล้ว แต่ว่าเอามาทำใหม่ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างครับมาชมกันเลยครับว่าทำอะไรบ้างครับผมทำแล้วเงาสวยขนาดไหนไปกันเลยครับ ก็ วันนี้นะครับผม เป็นรถ ที่อยู่ต่อหน้าเป็นรถทางร้านทำ สั่งทำให้กับ ลูกค้านะครับที่สั่งแล้ว เป็นGECAนะครับผม360แรงม้าครับคันนี้ หน้ากากเงาวับเลยครับหน้ากากเลี่ยมเลย ครับเดี๋ยวคนเมืองหนาวจะพาเดินชมนะครับเจ้าจีก้าคันนี้ ครับรอบๆเลย เป็นรถที่ลูกค้าสั่ง จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วคันนี้ แต่ก่อนก็จอดอยู่หน้าร้านครับ จอดอยู่หน้าร้านก็สภาพก็ ยางไม่มีลมบ้าง ครับเพราะว่ารถจอดเฉยๆ อย่างที่เห็นบางคนมาเห็นก็บอกว่ารถพังมันไม่ใช่รถพังนะครับ รถที่จอดอยู่หน้าร้านก็จะเป็นรถที่จอดรอลูกค้ามาสั่งแบบนี้ ครับที่คนเมืองหนาวพามาดูก็สวยมากครับ เจ้าจีก้าคันนี้360แรงม้าเลยครับ มาดูว่าแค่ประดับประดาเข้าไปนิดเดียวสาดสีใหม่แล้วก็เปลี่ยน รองเท้าให้เขาใหม่เป็นยาง10เส้นนะครับเนาะ10ล้อ10ล้อคันนี้เป็น2เพลานะครับ ครับจีก้าคันนี้เป็น2เพลา แบบนี้เลย F เบลอบาร่าเลยครับ F ใหญ่เลย ครับ F ใหญ่เลยเพลา ว้าว ครับหน้าตาของ เพลาโบกี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับชุดแหนบเบลอบาร่าเหมือนกันครับ ส่วนตัวท่อนี่ส่งถึงท้ายเลยนะครับส่งถึงท้ายเลย นี่ครับ ส่งถึงท้ายเลย กระบะนะครับส่วนช่วงกระบะยาว7เมตรครับคันนี้ยาวถึง7เมตรเลย ครับตั้งแต่คอถึงท้าย ส่วนตัวกว้างท้ายก็เป็น เมื่อกี้คนเมืองหนาววัดอยู่นะครับส่วนความกว้างของท้าย ครับผม ส่วนตัวท้ายครับผมท้ายขอบของกระบะนี้กระบะดำนี่เป็น2เมตร47เลย ครับได้ถึง2เมตร47เลย วัดดูแล้วครับ ความยาวก็7เมตรนะครับเนาะ แบบนี้เลยครับก็มี ตอนแรกรถไม่ได้ทำอะไรนะครับรถไม่ทำอะไรเลยก็จอดอยู่ในร้าน ในสภาพที่บางคนก็มาเห็นแล้วโอ้ย แต่รถไม่ได้วิ่งงานนะครับรถที่ร้านนี่ หลายคันที่ไม่ได้วิ่งงานมาจอดรอลูกค้ามาสั่งครับเนี่ยยังรอยตรวจจระบียังไม่มีรอยอัดเลย ครับเปลี่ยนไว้ยังไม่มีอัดเลย ครับถ้ารถใช้งานก็คือจะมีรอยต้องเป็นมีรอยอัดแล้ว ตอนนี้ถ้าไปวิ่งเขาก็จะอัดจระบีให้ครับ แบบนี้เลย ที่คนเมืองหนาวพามาดูก็คือรถที่จอดอยู่ในร้านแล้วก็เขามาบิ้วใหม่ ครับอะไรที่ไม่ดีที่ว่าจอดนานแล้วมันสึกอย่างสายลมนี่มองเห็นครับมีสายอ่อนเห็นไหมครับ นี่ก็รอยเปลี่ยนมาแล้ว ตัวนี้ตรงเป็นตัวยิง DL ยิง ไอ เฟืองหลังครับให้เป็นสองเพลา ตัวลมตัวนี้ นี่เลย แหนบเบลเลอร์บาร่าเลยครับสองเส้นนี่โห4 นิ้วเลยครับ แหนบหลังนะครับนี่ อันนี้แหนบมากับรถนะครับตัวนี้มากับรถ ว้าว เดี๋ยวคนเมืองหนาวจะยกเพลาให้ดูนะครับลูกหมากข้างหลังก็ยังดีๆ ครับนี่ ตัวลูกหมาก บุกี้นี่ครับ แล้ว ไฟท้ายก็แบบนี้โอ้สวยครับเป็นรถแม่เดียวครับไม่ได้ทำที่ต่อระบบให้ แต่ตัวนี้ยังไงก็ไปต่อระบบลากลูกได้เลย นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้อีกก่อน ส่วนความสูงก็ จากพื้นคนเมืองหนาวไม่ได้วัดนะครับแต่มันเป็น3 ไม้ 3 ไม้นี่สเปคดำดินเป็นเหมือนสเปครถดำสวยครับ3 มิตรด้วยครับ กระบะข้างอะไร3 มิตรหมดเลย ว้าว ครับส่วนหัว ก็เป็นแบบนี้ ครับสาดสีใหม่นะครับหัวได้สาดสีใหม่ สวย ยางเป็นยางพันนะครับยางพัน ว้าว ยางพันเลย ซุปเปอร์โตนครับตัวนี้ ยางพันลาย ข้างหน้าเป็นลายน้ำข้างหลังเป็นลายตัดดอกครับ ยางลาย10 ล้อนะครับคุณตากันดี ครับแล้วก็เป็นชุดลมแบบนี้ ครับชุดลมก็เป็นทิฟฟี่นะครับเนาะ แล้วก็ตัวจามเหมือนทำใหม่แล้วเนาะ ครับตัวจามเหมือนใหม่ๆอยู่เลย ครับใหม่อยู่แล้วครับตัวจามใหม่ ว้าว แล้วก็ร่องรอยสายลมที่เขาเดินระบบใหม่หลายหลายจุดครับ ตัวไหนไม่ดีนี่ อย่างดูรอยวาล์วเนี่ยเหมือนพัน ผ้า เกลียวเต็บเจียวมาแล้วเยอะหลายจุด ครับ เสียงลมนี่เป็นลมดำ ครับตัวยิงดำนิดนึง ครับเดี๋ยวดูข้างในนะครับ เดี๋ยวดูข้างในก่อน ดูข้างในฝั่งนู้น แบบนี้เลยสวยนะครับผมสวยมากเลย บอกเลยว่าสวยมาก ที่วิ่งออกมาเมื่อกี้นี่ก็คือ เขาเปิดเพลงดังครับมันเข้าระบบ เครื่อง อัดวิดีโอเดี๋ยว จะติดลิขสิทธิ์เขา EP ที่แล้วก็ได้ลบทิ้งไปครับติดเหลืองเลยครับ ของน้องกระต่ายเข้าทั้งอัลบั้มเลย <laughs> เข้าทั้งชุดเลยครับ โอเค แบบนี้นะครับข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นถังน้ำมัน แล้วก็จะถ้าเป็นพวกรถล่องชอบไปใส่ตัวเพิ่ม ไออุปกรณ์เดินทางอะไรก็สามารถไปใส่ได้ตรงนี้ และตัววางยางอะไรก็อยู่ตรงนี้ครับจุดนี้ ทำมาดีมากนี่ครับ แก้ว เลย ส่วนระบบรุ่นนี้เป็นตัวยก หัวนะครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ ยังทำงานอยู่เลย นี่ครับเป็นตัวระบบยกหัวแบบ ใช้รีโมทยังทำงานได้เขาทำช่างเขาทำใหม่หมดแล้วครับดูร่องรอยครับนี่ต่อระบบใหม่หมดแล้วไม่ได้มายกให้หนัก ตัวนี้ก็ขัดเงา นี่เลย ส่วนหน้าตาจีก้านะครับ ใครเคยขึ้นไปดูแล้ว บอกเลยว่าความกว้างของรถนี่ จะถูกใจหลายๆผมนี่เป็น บอกเลยว่า FC จีก้านะครับผมเนี่ยชอบที่สุดเลยครับตัวนี้ ไม่ใช่ลำเอียงนะครับคนเมืองหนาวชอบตั้งแต่สมัยวิ่งรถ ล่องแล้วครับมันกว้างครับนี่ แบบนี้เลยครับ ที่หลับที่นอนนี่คือ สองคนนี่คือไม่เบียดเลยครับนี่ จะนอนสลับขานี่ก็ยังได้ครับ แล้วก็จะเป็น หัวลมเดี๋ยวไปดูข้างล่างว่าเป็นหัวลมแบบไหน ความนิ่มของเขานี่จะโอ้ต่างใครเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆ Isuzu เหมือนกับ Isuzu ตัวธรรมดาทั่วไปครับอย่างกันชนตัวนี้แต่ คอนโซลตัวนี้มันจะยาวมันจะดูยาวหน่อยครับหัวนอก มันจะยาวกว่ารถปกติ อย่าง320บ้านเราแล้วก็270ก็จะหน้าตาแบบนี้ คอนโซล แต่ตัววางของตัวนี้จะไม่มีนะครับเนาะ แล้วก็ระบบเกียร์เดี๋ยวพาไปดูระบบห้องเกียร์ครับ จะเป็นแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับสวย ก็คันนี้ก็จะเป็น ระบบโชว์ขาน่องก็เป็นเปิดได้ครับ โชว์ขาน่องตัวนี้ก็เปิดได้หัวนอก สวยนะครับ สาดสีใหม่แล้วโอ้โหฟังเสียงครับฟังเสียงปิดประตู นี่แหละครับรถดีไม่ดีฟังเสียงเลย โอ้ กระจกนี้น่าจะเป็นไฟฟ้านะครับเนี่ยตัวนี้ ครับตะจีก้านี่ครับมีสายไฟ ถ้าเป็นไฟฟ้า ว้าว มาดูข้างบนฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ แต่คนเมืองหนาว ยกดำให้ดู ครับเกียร์ก็จะเป็น ZF ครับ ผัก 1 2 3 4แล้วก็สลัด ครับมันเหมือนกัน สองห้องครับ ดูไหมเดี๋ยวสตาร์ทดูนะครับ โอ้เสียงครับ บอกเลย ว่านิ่มเลยครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าตัวปั่น ยิง ไอ้ ดำอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าคนเมืองหนาวเพิ่งจะขึ้นคันนี้ เดี๋ยวต้องหาก่อน ตัวสองเพานี่ไหม ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าตัวสองเพาไหม แต่คนเมืองหนาวยกตัวนี้ไปแล้ว ยกดำไปแล้ว ไปดูก่อนนะครับว่าใช่ไหมโอ้ใช่ครับ ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ แบบนี้เลย ยกดัมแบบนี้เลยครับ มีตัวระบบอยู่ตรงนี้เลย แจ๋ว นี่ครับ แจ๋วเลยครับกระบอกดัมใหญ่ ตัวยิงดัมก็แบบนี้ ว้าวสวยครับผม บอกเลยว่าสวย ไปดูข้างในพื้นครับ ว่ารถจอดอยู่ได้ใช้งานแบบไหน เป็นรอยไหม นี่ครับ ไม่ได้ใส่อะไรมาเลยครับดูรอย3 มิตรไม่ได้ใส่อะไรเลย ว้าวครับ สาดสีแล้วก็จอดรอเลยโอ้ใครได้คันนี้ไปนะครับบอกเลยว่าสุดยอดเลยครับผม ไปวิ่งดินก็ได้ครับ นี่ครับโอ้ย สวยมากครับ ท่านผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวคนเมืองหนาวจะเอารถไปคืนช่างแล้วครับก็คือรีวิวให้ลูกค้าดูแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลองขับไปดูว่านิ่มขนาดไหน วนกลับขึ้นไป ตรงนี้นะครับวนกลับขึ้นไปจอดในช่างตรงนี้ ครับตรงข้างๆ ที่ทำงานเขาเนี่ย แบบนี้เลยครับฟังเสียงก็แบบนี้นะครับผม นี่เลย แสลกดำอะไรเขาตึงใหม่หมดแล้ว ตัวไหนไม่ดีเสียงแบบนี้แหละครับ ตอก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 ครับ สายอ่อนนี่น่าดูเหมือนจะเปลี่ยนมายังไม่ได้ลอกไอ้ถุงยางออกเลยครับนี่ นี่เลย ว้าว นี่ครับ ตัวร้องถอยด้วย เดี๋ยวคนเมืองหนาวจะขับวนไปให้ดูนะครับ ว่าจะขับนิ่มขนาดไหน ไป นี่เลย อ้าว ครับ โอ้ครับกระบอกดำก็ยังใหม่ๆเลยครับ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลย เดี๋ยวครับคนเมืองหนาวจะลองเกียร์ให้ดู ว่าเกียร์จะเป็นแบบไหน เกียร์เป็น7 speed ครับ7 speed ไม่ได้ผลักครับ เกียร์เป็นห้องเกียร์อยู่แล้ว ครับ เป็นห้องเกียร์คล้ายๆว่าอย่างนี้ครับ เกียร์เป็นเกียร์7 speed คือ ไม่ได้สลัด คือปกติถ้าเป็น ZF ก็จะสลัดโป๊ะ โป๊ะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นล็อกของเขา ครับล็อกของเขาก็ถ้าเราจะไป1ก็ไปอย่างนี้เลย ใส่เลยครับ ไปนะครับเดี๋ยวคนเมืองหนาวขับลองดู คาดสูงครับผม ว้าว เดี๋ยวถอยก่อนนะครับเนาะ ว้าว นี่เลย นี่เลยครับ จะขับไปคืนช่างนะครับเอามารีวิวแล้วขับไปคืนเขาครับ พอดีเลยได้ลองว่าขับนิ่มขนาดไหน ครับนี่ครับถ้าเราใส่6เราก็ใส่เลยครับไม่ได้สลัดนะครับนี่ครับ ครับใส่6ไม่ได้สลัดปกติจะสลัดดังโป๊ะนะครับถ้าเป็น ZF นี่ไม่ได้สลัดนี่ครับถ้าใส่6ก็ยัดใส่อย่างนี้เลย ครับ ถ้าใส่ธรรมดา1ก็ยัดใส่อย่างนี้เลยครับไม่ได้ลั่นนะครับไม่แดงโป๊ะมังเป๊ะนะครับเนี่ยครับ แบบหนึ่งก็ใส่อย่างนี้เลยก็ปล่อยเบรก ว้าวครับเครื่องรถใหญ่ครับ บอกเลยว่าเครื่องรถใหญ่น่าดูเลย ครับเดี๋ยวคนเมืองหนาวขับไปขึ้นช่างก่อนเนาะ ครับแบบนี้เลย แบบ1 2ก็ใส่ดีๆเลยนิ่มๆเลยครับ แบบนี้เลย แจ๋วครับ อ้าว ว้าวครับแจ๋วครับผม บอกเลยว่าขับดี ขับดูแล้วขับดีมาก ครับสวย รถนี่ ทำเสร็จแล้วนี่โอ้โหเสียงนิ่ม ยังกับรถใหม่ครับ การันตีเลยครับผมคนเมืองหนาวขับดูแล้ว เกียร์ก็เข้าง่ายไม่ก๊อกไม่แก๊กครับ อู้ ใครได้ไปนี่ร้องว้าวเลยครับ ให้ดูทรงครับให้ดูทรงว่ากีก้านี่เขาทรงสวยนะครับ ทรงสวยไม่พอยังมาเป็นสามมิตรอีกมันเข้ารูปจริงๆครับ มันเข้ารูปจริงๆช่างได้ใจจริงๆว้าว มันมีอีกอยู่2 คันนะครับผมเป็นแม่เดียว ก็จะเป็น ไอ อันนั้นเป็นโปรเฟีย โปรเฟียก็เป็นฮีโน่ ฮีโน่โปรเฟียก็สไตล์คล้ายๆกัน ครับคล้ายๆกัน จะเป็น2 คันหน้า ก็ยังเหลืออยู่ครับราคาก็ เดี๋ยวคนเมืองหนาวจะรีวิวอีกครับว่าคันไหนทำ ราคาก็มันจะมี EP เก่าๆที่คนเมืองหนาวรีวิวไปแล้วเนาะ ร้านเอสมอเตอร์เซลครับลองกดเข้าไปดูจะมี โปรเฟีย2 คันหน้ามีอยู่ ที่ว่ารีวิวไปที่ว่าเป็น6 ล้อหน้ายักษ์อะไรนะครับ ครับกดเข้าไปดู ราคาดาวก็ประมาณ150,000นี่แหละครับผมแม่เดียว ค่าส่งก็ไม่แพง 20,000 หน่อยๆ โอเคนะครับผม สนใจก็จะมีเบอร์นะครับใต้เม้นต์เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้อีกใต้เม้นต์คลิป ใครอยากจะคุยเรื่องรถอยากจะถามว่ารถแบบนี้มายังไงเป็นรถแบบไหนก็ โทรเข้ามาครับคนเมืองหนาวยินดีรับสายครับ โอเคนะครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม สวัสดีครับ